วันนี้พาชมสวนที่ระเบียงนะคะ เริ่มแรกก็จะมีโต๊ะญี่ปุ่น อันนี้ต้นอัญมณีแดง ส่วนต้นที่สองนางพญาคล้าทอง ใบก็จะเขียวเขียวชมพู และนี้คล้าแตงโมค่ะ อันนี้เสน่ห์ขุนแผน ใบก็จะมีเขียวชมพูเหมือนกัน แล้วตรงนั้นกำลังเพาะอยู่ นั้นซานาดู นี่เป็นระเบียงที่ทำยื่นออกมาเพิ่ม ก็จะยาวประมาณ3 เมตร ความกว้างประมาณ30 เซน ทำจากวัสดุเหลือใช้ เดี๋ยวเราจะมาดูต้นไม้ต่อ <coughs> เสียงหาย รอออกดอกนะคะ สีม่วง อันนี้กระดุมทองเปอร์เซียน มีพวกแคคตัส อันนี้ชาลีอะไรสักอย่าง อันนี้ลานไพลิน พืชน้ำ นี่เดซี่ ส่วนอันนี้ฟ้าประดิษฐ์รอออกดอกเพิ่ม อันนี้พยับหมอก นี่ออมชมพู ปิดท้ายที่โรสแมรี่ ดึงมาแล้วจะมีกลิ่น เป็นสมุนไพร